เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Grand Piece อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาทำการสอนวิธีการลง Colosseum เนาะซึ่ง Colosseum ที่ที่ผมลงเนี่ยก็คือจะลง สาม คนนะ จริงๆ ลงคนเดียวได้นะครับ Colosseum แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ายังไง อาจจะต้องเอา ไอ ดี ลองมาลงด้วยนะ ของที่เราต้องใช้นะครับก็จะเป็นผลอะไรก็ได้นะ ผลปีศาจอะไรก็ได้นะครับ เพื่อความแบบว่าปลอดภัย อันนี้ผมใช้เป็นทรายอยู่เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็น Cupid Wand เนาะสาเหตุที่ใช้ Cupid Wand เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูแล้วกันก็คือ Cupid Wand เป็นอาวุธที่ค่อนข้างโกงใน Colosseum นะก็คือมันสามารถแบบว่าฟ้าผ่าได้ด้วย skill R นะครับนี่มันจะเรียกเมฆออกมาเนาะซึ่งจะผ่าได้ไม่จำกัดตัวนะครับ สมมุติเวลาตัวละครยืนติดกันเนี่ยฮิตมันจะเพิ่มด้วยนะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับ Colosseum เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบ wave นะครับผมบอสก็จะมาทุกๆ ห้า wave เนาะซึ่ง wave ที่ห้าเนี่ยก็จะมีบอสหลายตัวมากนะครับจะเป็นบอสตาม map เนาะจะเป็นหนวดขาวกาวิโต้แล้วก็เอเนลนะครับที่ผมเจอ สาม ตัวเนาะซึ่งหลายๆคนบอกนะครับว่าหนวดขาวแม่งโหดมากเอาจริงผมลง สาม คนอะเจอหนวดขาวก็คือแตกนะหนวดขาวแม่งโคตรโกงคือด้วยความมันใช้ผลกุล่าเนาะแล้วก็ผลที่แนะนำเนี่ยจริงมันผลอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าผลที่แนะนำที่แบบทำให้ลงง่ายขึ้นก็พวกโมจิพวกเวนอมโอเปะนะครับหรือว่ากุละก็ได้กุละเวลา ulti มันจะเรียกคลื่นน้ำอ่ะเนาะเออประมาณนั้นครับพวกนี้เนาะส่วนมากจะไปอยู่ที่ mythic นะพวก mythic นี่โคตรเก่งลง Colosseum นะก็ถือว่าทำให้คนแบบต้องการมากขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะอ๋อแล้วก็ Colosseum เนี่ยจะรีทุกๆสี่สิบห้านาทีนะครับเมื่อเราเล่นจบเนี่ยหรือว่าแพ้อะไรประมาณนี้นะมันจะรอประมาณ สี่สิบห้า นาทีเนาะหรือว่าตั้งแต่เข้าเซิร์ฟเราก็ต้องรอ สี่สิบห้า นาทีนะครับเมื่อเริ่มเล่นเนี่ยประมาณ wave ที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับผมก็จะเป็น monster เดินตามตามทางปกติเหมือนลง dungeon ธรรมดานะครับแนะนำว่าให้เรากระโดดเนาะใช้ skill Cupid Wand นะครับปา skill ลงไปตรงกลางนะแนะนำว่าให้สมมุติเล่น สาม คนใช่ไหมให้เราให้เราคุยกับเพื่อนนะครับว่าให้รวมไว้ตรงกลางก่อนแล้วก็ใช้ skill R ไม่ก็ถ้าเกิดเราไปแย่งกับคนในเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยก็แนะนำว่าให้หาจังหวะกด skill R ดีๆนะครับ damage ที่ผมทำไปตอนใช้ Cupid Wand เนี่ยประมาณเป็นหมื่นเลยนะ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ damage แบบถ้าใช้ดีๆก็คือติด top สามเลยนะครับเพราะว่าตอนจบเกมเนี่ยผมทำ damage ไปประมาณแสนกว่าๆเลยนะทั้งที่ใช้ตอนนั้นใช้ผลแสงนะครับคือผลแสง damage ก็ไม่เยอะนะเออแล้วก็ใช้แค่ Cupid Wand นะครับบอกเลย damage แบบ สองสามหมื่นอะโคตรแรงนะครับพอ wave หนึ่งถึงสี่เนี่ยก็จะเป็นมอนปกติตามที่บอกไปเนาะแล้วก็พอ wave ห้าเนี่ยจะเป็นบอสนะครับซึ่งบอสนี้จะสุ่มออกมานะครับผมแล้วก็เวลาเราตีบอสเสร็จมีโอกาส drop ของด้วยนะเมื่อคืนผมตีไอ้นี่มาผมตีแล้วได้ Gravity Blade มานะครับโคตรฮาแต่ก็ดีนะครับเอาไว้ พี วี พี ก็เก่งใช้ได้นะแล้วก็ต่อไปนะครับพอ wave หกถึง wave เก้าอันนี้จะเป็น monster แล้วก็ซึ่ง monster เนี่ยก็จะตีแรงขึ้นตามปกติเนาะ wave ยิ่งสูงมอนยิ่งตีแรงแล้วก็มอนยิ่งเยอะขึ้นนะครับ wave หลังๆเนี่ยแนะนำว่า wave หกถึงเก้านี่อย่าพลาดเพราะว่า monster มันเยอะมากแล้วก็พอ monster มันเยอะเนี่ย skill Cupid Wand มันจะฟ้าผ่าลงได้หลายคนเนาะ
พี่ค่อยบดให้มันให้มันอยู่
ก็ตามที่ ขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ ซึ่ง wave สิบนะครับเราจะเจอกับลูซี่เนาะซึ่งลูซี่เนี่ยจะเป็นบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับพอเราตีผ่านก็จะได้ของเหมือนผมนะครับที่ได้นี่นี่ได้ลูซี่ cape มานะครับนี่ได้ได้ลูซี่ cape มานะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ระดับ epic อะเนาะซึ่งเทคนิคในการตีลูซี่เนี่ยให้เรากระโดดนะครับผมเวลาเราเล่นสามคนเนาะถ้าเกิดเราแบบมีสมมุติเอาแสงสามคนไปเลยอาจจะต้องกระโดดแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับสมมุติว่ามีพวกเวนอมหรือว่าโอเปผล mythic ต่างๆนะครับยกเว้นโทรินะโทริก็ถามว่าได้ไหมก็โอเคแต่ไม่เก่งมากนะครับพวกโอเปโมจิเวนอมอะไรประมาณนั้นจะโหดมากนะครับในดันประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเราใช้ผลอื่นที่นอกเหนือจาก mythic เนี่ยก็แนะนำว่าให้กระโดดก่อนเพราะ damage เราค่อนข้างเบาแล้วก็ skill จับจะไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็พอทีนี้เนี่ยเราก็ใช้ skill ตีไกลเลยครับช่วง wave แรกๆอาจจะลงไปตีก่อนก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าให้กระโดดก่อนนะกระโดดอย่างนี้นะครับเพราะว่าลูฟี่จะมีสอง skill นะในช่วง phase แรก phase แรกก็คือเลือดเต็มนะครับจนถึงประมาณเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะมีแค่ ulti นะครับก็คือกระโดดกระโดดแล้วก็ต่อยหมัดลงมาเนาะก็คือ ultimate เกียร์สองนะครับก็จะเป็นเอาง่ายๆก็คือเกียร์สามนั่นแหละที่มันต่อยลงพื้นเนาะ skill นี้ค่อนข้างแรงนะประมาณ สามสี่ร้อย เลยนะโคตรแรงนะครับแนะนำว่าอย่าโดนดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้เรา stun แล้วก็ติดพื้นนะครับแล้วก็พอหลังจากเลือดมันเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมี skill ฮาคิราชันไอ้ skill เนี่ยโคตรขี้โกงผมบอกเลยก็คือในคลิปผมโดนมาแล้วแหละก็คือสมมุติว่าเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมโดนฮาคิราชันแล้วก็ลูฟี่ต่อยต่อยต่อยจนผมตกเลยนะเออแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับห้ามตกนะถ้าตกเท่ากับตายเลยนะครับแบบตายเลยนะแบบ
เฮียพูดปุ๊บเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระเด็นไหมเนี่ยกระเด็นไหมเนี่ยแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ไม่ไม่ใช่เลือดลดหรือว่าจมน้ำอะไรนะเราตายเลยนะครับโดนฉลามกินนะแนะนำว่าให้อยู่กลางๆไว้นะครับประมาณนี้เนาะ
ยไอ้เหี้ย
เมื่อพอเราตีลูซี่เสร็จแล้วเนี่ยก็ damage top สามจะได้กล่อง Legendary Chest แล้วก็คนที่ damage รองลงมาก็คือตั้งแต่ระดับสี่ลงมาเนาะจะได้เป็นกล่อง Rare Chest นะครับส่วนของ drop จากลูซี่หรือว่าของ drop จากบอสนี่ก็แล้วแต่ดวงก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงก็มันไม่ได้อธิบายอะไรมากเนาะแต่แค่ว่ามาบอกเทคนิคลับนะครับจริงผมเจอเองเลยนะผมเจอเองผมว้าวมากตอนนั้นลองไปหาใช้กันดูนะครับใครไม่มีก็ลองไป trade ดูนะของโคตรดีผมบอกเลยมันคนมันต้องการเยอะขึ้นแน่ๆนะครับเพราะว่ามันแบบคือมันใช้ประโยชน์ได้อะเมื่อก่อนคิวปิดวาดก็คือใช้แค่ block break นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเอาไปลงโคลอสแล้วก็โหดมากนะประมาณนี้นะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ